เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้มาช้า กว่าปกตินิดนึง เพราะว่าเป็นวันอาสาฬหบูชา ก่อนเข้าพรรษาหนึ่งวัน วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษา เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่อง อ่า ความรวยทันใจ นะ แต่ขอพักไว้ก่อน เรื่องความรวยทันใจ อยากจะได้อย่างใจทันใจเลย แล้วขอพักไว้ก่อน จะมาพูดถึงวันสำคัญวันอาสาฬหบูชา เนี่ย เป็นเพราะเหตุอะไร จึงจึงเรียกว่าวันอาสาฬหบูชา ก็คือเมื่อ พระพุทธองค์ทรง ตรัสรู้แล้วเสวยเสวยสุข อยู่ใน ในฌานสุขนั้น แล้วก็ เสวยสุขอยู่ในความสงบนั้นแล้วก็ มาไตร่ตรองใคร่ครวญพิจารณาดู ถึงเรื่องธรรมของพระพุทธองค์นี้ จะนำไปเผยแพร่สั่งสอน ให้กับเวไนยสัตว์นั้นโหยากมาก เพราะธรรมนี้เป็นธรรมอันละเอียดลึกซึ้ง ยากที่ บุคคลจะรับได้ ก็เลยคิดท้อแท้เหนื่อยหน่าย จะไม่โปรดละจะไม่เทศละนะจะไม่สอนละ โอ้ไม่ไหว เหนื่อยเหนื่อยตาย ถ้าหากว่าขืนไปเทศไปสอน ก็เลย คิดคิดจะไม่สอนละ คราวนี้ท้าวสหัมบดีพรหม ทรงทราบพระทัยใน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็โอฉิบหายแล้วเวไนยสัตว์สัตว์โลกทั้งหลาย พระพุทธองค์จะไม่ทรงโปรดซะแล้ว อย่ากระนั้นเลย เราไปอาราธนาให้พระพุทธองค์ทรง โปรดทรงเผยแพร่ทรงเทศนาสอน กับเวไนยสัตว์ทั้งหลายเถิด เพราะว่า สัตว์ผู้มีธุลี ในดวงตาน้อยก็ยังมีอยู่ เปรียบเหมือนกับ ดอกบัวสี่เหล่า รายละเอียดจะไม่ยังยังจะไม่ลงลึกเท่าไหร่ เอาคร่าวๆก่อน เมื่อ พระพุทธองค์รับคำอาราธนาของท้าวสามบดีพรหมแล้ว ก็นึกได้ว่าเอ๊แล้วเราจะไป โปรดใครก่อนใครก่อนดี ก็นึกถึงอาจารย์ทั้งสอง คืออาราระดาบทแล้วก็อุทกดาบท แต่ก็ทราบด้วยญาณของพระองค์ว่าโอ อุทกดาบทและอาราระดาบทนั้นบัดนี้ได้ สิ้นชีพดับขันดับขันไปแล้ว แล้วก็ไปเป็นอารูปพรหม อยู่บน ชั้นชั้นอรูปพรหมนั่นแหละ นะ ก็เอถ้าอย่างนั้นเราจะไป เทศใครดี ก็นึกถึง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่เคยปรนนิบัติดูแลพระองค์อยู่สมัยเมื่อบำเพ็ญทุกรกิริยา ก็จึงทรงเสด็จดำเนินไป ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ไปโปรดเวไนยสัตว์ไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นได้หลีกเล้น พระพุทธองค์ไปแล้วสมัยที่ยังทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่เพราะเห็นว่า เจ้าชายสิทธัตถะนั้น ทรงเบื่อหน่ายความเพียรแล้ว หันมาฉันหันมาบริโภคภัตตาหารแล้ว คงยากที่จะสำเร็จบรรลุได้ พวกเราหลีกเล้นกันไปเถิด ก็มุ่งหน้าตรงไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็ เมื่อแลเห็น และได้ทำข้อตกลงกันไว้ ในทั้งห้าท่านนั้นบอกว่า ถ้าหากว่า เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จมา ด้วยหวังจะให้เราปรนนิบัติดูแล เราจะไม่ลุกลับไม่ต้อนรับ จะไม่ปูอาสนะให้นั่ง ตกลงกันไว้อย่างนี้ แต่คราวนี้ด้วยพุทธานุภาพที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้วได้เสด็จดำเนินไป ฉัพพรรณรังสีของพุทธานุภาพได้แผ่ซ่านไป ทำให้ ทั้งห้านั้นลืมข้อตกลงกันไว้เลย ลุกขึ้นรับอย่างดีต้อนรับอย่างดีปูอาสนะให้นั่งอย่างดีแล้วก็บอกว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอจงฟัง บัดนี้เราได้ตรัสรู้แล้ว ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไม่เชื่อ อ้าว ไม่ ไม่ทันซะแล้วนะ วันนี้คงจะยังไม่ทันได้จบ เอาไว้วันพรุ่งนี้ ค่อยมา ต่อก็แล้วกันนะ <laughs> อดนอนสมองก็ไม่ค่อยวิ่ง <laughs> พักผ่อนน้อย <laughs> สมองไม่ค่อยวิ่ง อ้าว ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านด้วยกันเทอญเจริญพร